ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมโอคามิอีกครั้งหนึ่งก็หลังจากครั้งที่แล้วเราเจอ สุนัขผู้พิทักษ์กีไปแล้วใช่ไหมถ้าตามที่ mark ที่องค์หญิงฟุเซะ mark ไว้ให้เราเนี่ย ครั้งเอ่อจุดหมายหน้าของเราก็คือหมู่บ้านคามิคิซึ่งก็เป็นช่วงที่ก็ ครับ <laughs> พูดอีกแล้ว ก็คือเป็นช่วงที่เขากำลังมีงานเทศกาลกันเลย ดังนั้นเราก็จะเริ่ม part นี้ด้วยการตามหาสุนัข เอ่อนักรบตัวสุดท้ายของศาลเจ้าแห่งสายลมกันแล้วนะ มา และแล้วเราก็มาถึงหมู่บ้าน คามิคิอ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 ิเนี่ยแม่ไม่ใช่ อ่าแล้วเราต้องไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ลงสะพานไปเจอเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยทำงานไวจัง ผมรู้แล้วตัวไหนไอตัวนั่นแน่เลยผมจำชื่อมันไม่ได้ ตัวที่มันขุดอ่าหัวใจเท้าแข่งกับเราอะว้าวเจ้าเครื่องตามหาสุนัขมันปรากฏอีกแล้วมันหมายความว่าใช่แล้วล่ะ ผมจำได้แล้วเพราะหมู่บ้านนี้มีหมาอยู่อีกตัวยังไงล่ะ ใช่แน่นอนเห็นไหมใช่จริงๆด้วย นี่นายมีแผนว่านายจะนั่งอยู่ตรงนี้อีกนานไหมฮะ เออนายนั่งเป็นหินเลยนะ ฮะฮะนั่นมันเอ่อ ที่ตามหาสุนัขใช่ไหม นาย กลับมาคุยกับฉันเพื่อจะพาฉันกลับไปหาเออ เจ้าของฉันงั้นเหรอ ได้ยินแล้วใช่ไหมแอมมี่ นายคงได้คำสั่งมาจากเออองค์หญิงฟูเซะสินะ แต่ฉันไม่สามารถออกมาจากที่นี่ได้นะก่อนที่เทศกาลจะเริ่มขึ้น อ๋อคุณผู้ชมเราต้องรอให้เทศกาลเริ่มขึ้นก่อน สุนัขต้องใช้ชื่อ ชะชื่อชื่อเขาชื่อชื่อ ชะชื่อโช ชื่อเออชูแล้วกัน เรียกง่ายๆดิชู นายล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย นายเป็นนักรบแห่งศาลเจ้าซาโตมิเลยนะ แต่นายเอ่อไม่สนใจ องค์หญิงผู้เรียกนายขึ้นมา เพราะว่า งานเทศกาลเหรอ กลับมาที่นี่คืนนี้นะแล้วเราก็จะมาคุยกันแบบลูกผู้ชาย คุยแบบลูกผู้ชายงั้นเหรอ นายไม่ได้หมายถึงคุยระหว่างหมาบ้ากับหมาป่าเหรอ ฮั่นแน่ เออกลางคืนใช่ไหม จัดให้กลางคืน อ้าวไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะหรือเอ้ยหรือว่าผิดข้างวะ ทำไมปึ๊บ ไม่ได้หรอ ได้ดิเราเรามีพลังเปลี่ยนเป็นกลางคืนแล้วนะคุณผู้ชม อ่า สกี้ พระจันทร์ โอเค มืดแล้ว มืดแล้ว เรามาคุยกันดีกว่ามา นายมีเครื่องตามหาสุนัขนั่น นายรู้ใช่ไหมว่าหมายความว่าอะไร อืม ผู้คนน่ะ จะอะไรไหน จะ จะไม่ได้อยู่ตรงนี้ เออ ดังนั้น เราจะคุยกันแบบลูกผู้ชาย ตัวต่อตัว หืม ลูกผู้ชายหมัดตัวต่อตัวเลยเหรอ นายไม่ได้หมายถึง เอ่อ หมาบ้านกับหมาป่า แล้วก็อุ้งเท้ากับอุ้งเท้าเหรอ <laughs> ก็พยายามจะเล่นมุกนะไอ้ชิน นาย นายกำลังพยายามพูดถึง เออ นาย เออ เขาหมายถึงว่าแอมมี่พร้อมที่สู้ไหม ใช่แน่นอน นายพร้อมที่จะไหน to say fight ใช่ เดี๋ยว โอเค นั่นแหละคุณผู้ชม และการต่อสู้ก็ได้เกิดขึ้น โอ้ยละ อันนี้ชุ เฮ้ย เดี๋ยวชุ ใจเย็นชุ ชุ ชุ ใจเย็นชุ ชุ ใจเย็นชุ ชุ ชุ ใจเย็นชุ เฮ้ย อันนี้อันตราย ปัดก่อน นี่ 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 อ่า มืนแล้ว มืนแล้ว ตัด เฮ้ย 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 โอ้โห มันอันนี้ใส่เราว่ะ เฮ้ย ทำไมรู้ ทำไม ทำไมงวดนี้รู้สึกมันง่ายจังวะ เฮ้ย ชู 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 <laughs> อ่า ชู เข้าไป อุ้ย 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 โอ้ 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 โอ้ย อุ้ย คุณผู้ชม โอ้ย ต้องระวังหลุมมันให้ดีเนี่ย ใช้พลังไม่ได้ด้วย อ่า เอ้ย เดี๋ยว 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 ชึบ อืม นี่ ชูเหรอ อุ้ย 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 จืด จืด ช็อตมันเข้าไป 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 ช็อต เอ็น แน่ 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 นี่ เอ้ย อี อ่า เรียบร้อย เกม นี่ ชุนี่สู้ สู้ไม่ยากนะ เหมือนกับเราชินแล้วป่ะว่าเขาเป็นหมาคุดเก่ง ไม่น่าเกี่ยวเนาะ โอเค ก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ ส่วนผู้เฒ่าโอนิกิรินี่รู้สึกจะค่าเรียนหนึ่งแสนนะ ก็เลยไว้ก่อน โอเค ตอนนี้ได้ นายได้ เอ่อ อธิบายแล้วแล้วนะ เจ้าหมา แล้วทำไมนายถึง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไม่สนใจ องค์หญิงผู้เรียกเจ้าออกมาล่ะ เพื่อเทศกาลนี้ ข้าไม่ใช่ฮายาบุสะผู้แท้จริง ฮายาบุสะผู้แท้จริงนั้นได้ตายไปนานแล้ว ตายไปพร้อมกับพ่อของมูชิ เมื่อพ่อเขาถูกเจ้าพวกปีศาจนั้นโจมตีในป่าน่ะ ฉันแค่ผ่านมา ในเวลาเวลาหนึ่งใช่ แล้วฉันก็มาสายเกินไป ก่อนที่ฮายาบุสะจะตายน่ะ เขาได้ขอร้องฉันไว้ให้ช่วยปกป้องเจ้ามูชิอะนะ แล้วเขาก็ได้ยิงศรเพื่อทำลายความชั่วขึ้นไปบนท้องฟ้า เจ้าศรเนี่ยมันสามารถฆ่ามูชิได้ในตอนกลางคืนเลยนะ ในพระจันทร์เต็มดวง นี่แหละเหตุผลที่ฉันจะต้องมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ฉันจะต้องรอให้ถึงเทศกาลพระจันทร์เต็มดวงซะก่อน ไม่มี ไม่มีใครรู้ว่าฮายาบุสะที่แท้จริงนะ ได้สิ้นลมไปแล้ว แล้วก็งานเทศกาลได้กำลังจะเริ่มขึ้น ฉันจะต้องไปแล้วล่ะ เจตจำนงของฉันเออขอโทษ <laughs> เอ่อปฏิปฏิฐานของฉันนะ ก็คือการได้เติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของฮายาบุสะนะ และฉันจะต้องปกป้องมูชิไว้ให้ได้ อ่า คุณผู้ชมเราได้พลังแล้ว ว้าว จึง โอ้ เราได้เอ่อเจตจำนงแห่งความภักดีนะ เราได้พลังแห่งซาโตมิเพิ่มอีกแล้วแอมมี่ และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดกับฮายาบุสะงั้นเหรอ บางอย่างหรืออะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับลูกธนูที่สามารถฆ่ามูชิได้ มันไม่ใช่เรื่องที่มีความที่ดีเลยนะ เอ่อ ของเทศกาลนี้เนี่ย ฉันหวังว่ามันจะไม่ถูกปล่อยมาจากตำนานของโอโรชิแล้วนะ แล้วก็ธนูนั่น เฮ้เอมมี่ ตอนนี้เราก็ค้นพบพลังของซาโตมิทั้งหมดแล้วสิ เป็นพลังแห่งสุนัขผู้พิทักษ์ยังไงล่ะ เออ ฉันก็รู้ด้วยฉันสัญญาว่าจะพาหมากลับไปแต่ว่าเออ แต่อย่างน้อยเราก็ เอาพลังไปคืนองค์หญิงฟูเซได้แล้วนะ แต่ว่ามันฉันว่าฉันค่อนข้างประหลาดใจนะ เออนายคิดว่าพวกเขาจะสามารถจัดการกับเจ้าปีศาจเกาะแดงนั่นได้เหรอ ที่อยู่ที่วิหารแห่งวายุน่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวผม เอ๊ะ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 ผมเห็นอะไร ผมเห็นอะไร <laughs> คือยังไงวะเนี่ย อ่า เอ้ย มันมาแอบอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอดูกันนะ ขอดูกัน โอเค ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผม ผมขอวิ่งไปดูเทศกาลก่อนได้ไหม เทศ เพราะว่าในเมื่อวันนี้เป็นวันเทศกาลมันอาจจะ มีอะไรก็ได้นะที่ แท่งข้างบนอ่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยว เราก็จะ เอ่อ วาร์ปกลับไปหาองค์หญิงฟูเซไหม เพราะว่าจะตัดตัดคลิป จบ สิบห้า นาทีก็กระไรอยู่นะ อาจจะขอในเรื่องหน่อย เอ่อ พูดไม่ใช่ อาจจะขอในเรื่องอีกสักนิดนึง เพราะว่าตั้งใจไว้ว่า เออ จะ จะ หาแค่หมาไง แต่ว่ามัน มันก็มาไกลแล้ว อ่ะ ไหนละเทศกาลนะ อ่ะ ไม่มี คุณหลอกดาว คุณหลอกดาว ตรงนู้นก็ไม่มีเนาะ อ๋อ คุณหลอกดาวเฉย เออ คุณหลอกดาวอะ คุณ ไม่พูดไง คุณหลอกดาวให้ดาวมาอยู่ตรงนี้นะ โอเค ลงเลย ลงทางลัดคุณผู้ชม เราเป็นหมาเทพเราไม่ตายหรอก เดี๋ยว เรากลับไปหาองค์หญิงฟูเซกันเลยดีกว่าไป โอเค คุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึง เอ่อ หมู่บ้านแห่งสายลมแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาองค์หญิงฟูเซกันเลย เดี๋ยวเราวิ่งอีกแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม เอ่อ เมื่อไหร่จะถึงนะ <laughs> วิ่งไกลมากอะจริงๆ แล้วทางมันวกวนด้วยนะ อาจจะช็อตนี้อาจจะเวียนเวียนหัวหน่อยนะคุณผู้ชม ทำใจเพราะว่าทางมันโค้งเยอะ ไม่องค์หญิงฟูเซอยู่แถวนี้แหละ อ้าว อยู่ในบ้านมั้ง ไม่อยู่เหรอ อ่า นี่องค์ โอ้โห นั่งอยู่บนบัลลังก์ ทำไมล่ะ นี่มัน เอ่อ หมา มีอะไรเหรอ เจ้าหมา และเจ้าแมลงที่น่ารัก เรียก เลิกเรียกฉันว่าแมลงได้ไหมอะฮะ ฉันจะพูด เอ่อ พูดกับนายเหรอ เกี่ยวกับ เอ่อ สุนัขรับใช้อีกสามตัวที่ยังหายไป ฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปจากพวกเขาอะนะ นายได้เอาอะไรมาบอกฉันบ้างไหมอืม เออคือว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะนะ เราเจอทั้งสามแล้วแต่ว่าเออ เธอเจอแล้วเหรอ ใช่แหละแต่ว่า คืออย่างนี้เรื่องมันยาวนะแต่ว่าฉัน เออจะฉันไม่สามารถ ฉันต้องขอโทษด้วยฉันไม่สามารถพาเขากลับมาได้อะนะ แต่ว่าเขาก็ให้พลังแห่งซาโตมิมาแล้วนะ อืม อ่าเข้าใจแล้วล่ะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับไอ้เจ้าสุนัข เอ่อ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสุนัข รับใช้ของฉันถึงได้ เปลี่ยนใจแล้วนะ แต่บางทีพวกเขาอาจจะเจออะไรที่เติมเต็มความเชื่อของพวกเขาพวกเขาก็ได้ บางครั้งกระดูกที่แข็ง ที่แข็งแรงก็ไม่สามารถหักได้หรอ ใช่เมื่อถูก เมื่อถูกกระทำ แต่พวกเขาถ้าพวกเขายังอยู่ในที่บ้านหมู่บ้านวายุแล้วก็เออ ฉัน ฉันก็ เขาเรียกอะไรสบายใจเหรอประมาณนั้น อ๋อฉันจะอธิษฐานจะอธิษฐานให้เอ่อช่วยปกป้องความสงบสุข ให้กับเอ่อประเอ่อเขาเรียกอะไร นะเจ้านายคนใหม่ ผู้กำหนด กฎแล้วก็แล้วก็เติมเต็มจิตวิญญาณใช่ประมาณนี้คุณผู้ชม นี่ได้มาอีกสามจุด จิ๊บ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 อ่าคุณผู้ชมองค์หญิงฟูเซได้พลังครบละ ดีล่ะ ตอนนี้พลังของซาโตมิทั้งหมดก็มากลับมาอยู่ที่ฉันแล้ว ตอนนี้ฉันสามารถต่อสู้กับเจ้าปีศาจเกาะแดงได้แล้ว เออฉันจะต้องไปที่ศาลเจ้า โอ้ยคุณผู้ชม อ้าวเฮ้ยอาวุธใหม่ว่ะผมว่าอาวุธใหม่แน่เลย อุ้ยดูนี่สิ อ่า เจ้าพวกก้อนพลังพวกนี้มันมาหมุนรอบตัวเรา มันเป็นไปได้ยังไง ทำไมพลังทั้งหมดถึงยอมรับว่าเจ้าเป็นเอ่อเจ้าของคนใหม่ เจ้าของเหรอ ทำไมเธอคิดอย่างนั้นล่ะองค์หญิง เออเดี๋ยว ไม่มีใครเลือกที่จะเป็นเจ้าของของมันได้มันเลือกเจ้าของของตัวมันเอง นี่คือพลังของ เอ่อซาโตมิเออใช่ และพลังพวกนั้นก็เลือกที่จะศรัทธาเจ้า อ่าแล้วไงต่อวะ เราจะต้องไปสู้กับเจ้าปีศาจเกาะแดงใช่ไหม ใช่พลังเลือกเจ้าแล้ว ใช่ ใช่ โอเค คุณผู้ชม ในเมื่อพลังเลือกเรา เราก็ต้องไปสู้ให้พลัง โห องค์หญิงแม่งสบายเลยทีนี้ องค์หญิงบอกดีไม่ต้องเหนื่อยละ ก็ต้องไปศาลเจ้าแห่งลม ศาลเจ้าแห่งวายุ ก็คือซ้ายมือนี้ใช่ไหม ผมเห็นโทริอิอยู่ไกลๆนะ แต่ขอเก็บของก่อน เออ ส่วนเรื่องการเรียน อันนี้อะไรวะ มีคนอยู่บนนั้นไม่น่าใช่ โอมนะโมเมียว พวกคนมาสวด มาสวดมนต์ที่นี่เพื่อให้อ่าทุกคนปลอดภัยนะ ดูมอสตรงนั้นสิ มันเขียวตลอดเวลาเลย เอ่อเขาคือจิโซคุณผู้ชม จิโซก็คือ จริงๆต้องออกเสียงว่าจิโซนะ ใช่ จิโซก็คือ พระกสิติคันโพธิสัตว์เป็นโพธิสัตว์ที่ ตั้งปณิธานว่า ถ้าสัตว์ เอ่อเขาเรียกอะไร สัตว์โลกยังตกนั้นนรกอยู่เนี่ย เขาจะไม่ยอมบรรลุธรรม เขาจะขอบรรลุธรรมเป็นคนสุดท้ายของ โลกใบนี้ ใช่ เป็นความเชื่อของมหายาน แล้วก็คนญี่ปุ่นก็เลยเชื่อว่า เขาจะคอยดูแลวิญญาณเด็กๆ แล้วก็ อะไรนะ คุ้มครอง คุ้มครองนักเดินทางให้ปลอดภัย ฉันไม่คิดเลยว่า เออฉันจะได้มาเห็นอะไรแบบนี้ หน้าตามพุ่งกลับเลยวะ <laughs> ปู่ของฉันน่ะพูดว่า เออ มีลม ลมน่ะ พัดมาที่เกาะ มาจากท้องฟ้า แต่ที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ อ้าว ทำไมอ่ะ เอ่อ ปู่ของฉันน่ะเคยพูดว่า ผืนแผ่นดินที่งอกตรงนั้นน่ะ เรียกว่า Celestial Plant เหรอ มันเป็นพื้นพิภพแห่งเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหรอ แห่งสรรพชีวิต ฉันไม่รู้ว่า เอ่อ พวกนั้นน่ะ มัน มันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถ้านายถามฉันนะนะ บาดแผลที่อยากไม่รู้คุณผู้ชม แต่ตอนนี้เราต้องไปกำจัดปีศาจแล้ว จะล่วงไหมเนี่ย เอาอะ ไอ้นี่แล้วเหรอ ข้าขวางทางอยู่ ข้า เฝ้าที่นี่ และเจ้าก็ห้ามผ่าน เออ เดี๋ยวฉัน เออ ฉันหมายถึงว่า เจ้าห้ามผ่าน เออ ตอนแรกบอกว่าเจ้าผ่านได้ เฮ้ย เราเคยเจอมาก่อนไหม นายพูดเกี่ยวกับอะไรน่ะ เออ ข้ามีแค่คนคนเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่มีใคร มาเอาตัวข้าไปได้ ไม่มีใครสามารถแอบมาข้าได้ ถ้านายพยายามจะชนะแล้วก็ นายก็ต้องทำลายข้า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะ อ่ะ มาได้หา weak point นี่แหละคุณผู้ชม โอเค เอ๊ะ ตอนนั้นทำไงนะ ปึ้ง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  โอเค ผมรู้ละหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้ปะ เออ โอเค พูดเดิมๆอะไม่ฟังแล้ว ไม่รู้ว่าจะ จะเอาไอ้ตัวนี้มาทำไมวะ ดูรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเนาะ อ่า ได้ข่าวมา เอ่อ ขาวกระทิงแล้วก็ เอ่อ ใบโคเวอร์สีกีบ อ้าว ไม่ได้มาทางนี้เหรอ อย่าบอกนะว่าเรามาผิดทาง อ้าว นึก นึกว่าแบบเออเข้าอุโมงค์แล้วก็ก็ลอดออกมาแล้วก็จะเจอศาลเจ้า ไม่ใช่จ้า มาผิดทางจ้า เออ อ่า ตก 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 ตกไปเลย อะไรเนี่ย อ้าว แล้วต้องไปทางไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะตกอีกแล้ว นะ จึ๊บ กลับ กลับไปก่อน เดี๋ยว ถ้าทางนี้เหรอ ต้องเดินลงข้างล่างปะ เดี๋ยวคุณผู้ชม เรามาผิดทาง เออ มันจะมีทางเชื่อม เราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอวะ อ่ะ มืดแล้วด้วย จริงมืดไม่มืดไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่นะ หรือว่า อ๋อ คุณผู้ชม เรา เรา เราวิ่งผิดทาง เราต้องเลาะหลังบ้าน นี่ โถโทริอีอยู่ โอ้โห แทงตาตายไปงูฉกตายไปแล้ว เราต้องมาทางนี้ ทางนี้เลย ทางนี้เลย ไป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  ทางนี้แหละ ปิ้ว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  ดูซิไอปีศาจเกาะแดงที่ทำผมปวดหัวมาหลาย part เนี่ยมันขึ้นหน้าตาเป็นยังไงนะ มันจะคือลือคือลือไหมฮะ ปืดพุ่งเข้าไปเลย อย่าไปยั้ง อย่าไปกลัว มันจะแค่ไหนก็เชียวปีศาจเกาะแดงอะนะ วิหารแห่งวายุ โอ้ มุมกว้างไม่ค่อยดีเลยฮะตรงนี้ อ้าว ซูซานโนะ ข้าคือซูซานโนะผู้เข้ายานเหรอ <laughs> เป็นวิถีซูซานโนะใหม่เป็นแบบว่าพระเข้ายานแล้วก็สาเกที่หายไป นี่มันอะไรกันเนี่ย นายมาอยู่ที่นี่อีกแล้วเหรอฮะซูซานโนะ อืมอืม มีเอ่อมีวิญญาณบางอย่างพยายามทำลายดาบข้า ข้ากำลังเข้าถึงมันแล้ว ที่นี่ที่วิหารแห่งวายุนี่ เออ ที่ที่ปีศาจร้ายมันใช้เป็นรังของมัน เออแล้วเจ้าจะต้องปลดปล่อย เดี๋ยว เมบาไมเมอ๋อ เจ้า คำสาปนี้มันขวางทางข้าไว้ ถ้าฉันสวดนานแล้วก็ ขยันพอแล้วก็ฉันจะสามารถผ่านไปได้ นะโมเรียมิงโฮนะโมเรียมิงโฮนะโมเรียมิงโฮนี่เป็นไง โอ้ยเจ้าคนขี้เกียจนั้นพูดอะไรพูดไปหลับไปอ้าว คุณมิโกะ เฮ้ย ทำไมเขาถึงไปอยู่ตรงนั้นล่ะ แหมคุณยัตสึอ๋อเขาเป็นนักบวชแห่งศาลเจ้านี้แน่เลยเห็นเป็นรูปกังหัน เจ้าคือใคร ทำไมเจ้าเห็นข้าล่ะ ข้าคือยัตสึ อืมเป็นดวงจิตวิญญาณที่ ปกปักอยู่ที่นี่แล้วนะ นะลองแฮดอินบีนซิน นานแล้วที่ข้าไม่ได้มาแถวนี้ ไม่ใช่นานแล้วที่ข้าอยู่บนเส้นทางนี้ อ้าว โอ้โหมันพูดเจ็บ <laughs> เขาพูดว่าเออเขาพูดถึงกับว่าเขา มีดวงตาที่เห็นความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น เออ เจ้าจะต้องเข้าไปแล้วก็ อะไรที่พาเจ้ามาถึงที่นี่หรอ เจ้าต้องออกจากที่นี่ ในไม่นานนี้ ที่นี่ไม่มีเทพเจ้าเหลืออยู่อีกแล้ว ที่นี่ถูกครับที่ที่นี่ถูกสาปภายใต้การควบคุมของ เอ่อสัตว์ประหลาดอันชั่วร้าย ที่นี่ไม่มี เอ่อเทพเจ้าอีกแล้ว แฟร์ไมเดนไมเดนไมเดนคือพลังบ้าไม่รู้อะ เขาพูดเกี่ยวกับเราเหรอเจ้าคนฟู่ นี่มันเป็นเรื่องที่เรื่องตลก ที่ไม่ตลกเลยนะที่ฉันได้คือเป็นเรื่องที่ตลกเรื่องตลกที่แย่ ที่ฉันเคยได้ยินมาฮ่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 า อะไรนะ นี่พลังนั้น เอ่อปรากฏแล้วเหรอ แล้วหมู่บ้านก็จะถึงจุดจบแล้วสิ อ่าเห็บตัวน้อยนั่นเหรอ นายช่วยพูดฉันดีๆหน่อยได้ไหมล่ะ เป็นการยากที่คนทั่วไปจะมาเยี่ยมที่นี่ตั้งแต่ที่นี่แปดเปื้อนนะนะ เออฉันไม่นับไอ้คนที่มันนั่งอยู่ตรงนั้นละกัน เขาฉันเห็นเขาเออนั่งสมาธิอยู่ที่นี่มาสักพักแล้วล่ะ แต่ก็หลับตลอดเลยนะแล้วก็ มันเหมือนฝันร้ายที่จะทำให้เขาร้องไห้ตลอดเวลา ฉันรู้สึกสงสารไอ้เจ้านี่จริงๆเลยนะ ว่าเขาพยายามทำอะไรอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่ฉันพยายามเข้าฝันเขานะนะ พลังชั่วร้ายก็ขับฉันออกมา ใครกันแน่ที่เป็นคนประหลาดประหลาด ลองคิดดูสิ เอ่อซูซานโนะพูดอะไรแปลกๆด้วย แล้วเขาก็ทำตัวแปลกๆ เออ เหมือนตอนที่เขาพยายามช่วยกุชิยังไงล่ะ ฮะ อะไรนะ ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง มัน มาที่ร่างกายฉันเหรอ เออ มันเป็นพลังแห่งซาโตมิ อ๋อ แฟนไมเดย์ก็คือพลังของซาโตมินี่แหละคุณผู้ชม เออ มันได้บอกฉันว่ามันได้มีเจ้านายใหม่แล้ว สีทั้งแปดสี เอ่อ เป็นแสงสว่างของชีวิต เป็นหลักฐานชั้นดีเลยล่ะ ดีแล้ว เจ้าผ่านได้ ผู้ที่พลังแห่งซาโตมิทั้งแปดรับใช้ วุ้ยอ๋อ นี่คุณผู้ชม ประตูศาลเจ้า เดี๋ยวผมว่าไอ้ซูซานโนะมันจะต้องวิ่งเข้ามาแน่เลย ระวังด้วยล่ะ เจ้าปีศาจเกาะแดงนั่นมันอันตรายมากเลยนะ เออเดี๋ยว มันเหมือนช่วงเวลาที่เจ้าปีศาจแปดหัวนั่นมันโผล่มาเมื่อร้อยปีที่แล้วเลย เจ้าปีศาจเกาะแดงนั่นมันอยู่ในสระของเลือด เออ และข้างใต้น่าจะไม่มีใครดูแลเจ้าน่ะกูว่าแล้วเชีย อิซูซานโนะ เดี๋ยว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 นะ ประตูแห่ง ศาลเจ้าวายุเปิดแล้ว ในที่สุดฉันก็สามารถติดต่อกับเทพเจ้าได้ เวลามาถึงแล้ว จิตวิญญาณทั้งสี่ เอ่อแต่ตอนนี้เราฉันได้แสดง ตัวตนที่แท้จริงออกมาอ้าว โอ้ยพวกเดี๋ยวก่อนสิ อ่ะอ่ะเจ้าคนนั้นมันไม่อยากอยู่แล้วหรือยังไงฮะ ระวังด้วยล่ะ เจ้าปีศาจเกาะแดงนั้นมันน่ากลัวมากเลย อ๋อพูดเหมือนเดิมโอเคคุณผู้ชม โอเคโอเคลงมาเลย ต้องลงไปช่วยไอซูซานโนะอีกแล้ว โอ้ยจะเชื่อจะเจอจะเจอไอปีศาจเลยไหมเนี่ยหรือว่าจะต้องลองสงสัยจะเจอเลยเว้ย นี่ไงคุณผู้ชม ใช่อ่างน้ำที่มันบอกปะ เออ ดูสิ แต่เลยไม่อุ้ย แต่เรายังไม่ แต่ว่ากล้องมุมกล้องมันบอกให้เรามาทางเนี้ย แต่เรายังไม่เจอปีไอ โทรี่ทองคำเลยนะ อะไรอ่ะ โอ้ย puzzle อีกแล้ว ว้าว ดูกังหันลมนั่นสิ ฉันชอบให้มันหมุนนะ แต่ดูมันไม่หมุนเลย เพราะมันไม่มีลมยังไงล่ะ เราต้องไปทำให้มันหมุนใช่ไหม เอ่อคุณผู้ชมผมว่า กว่าเราจะได้สู้กับเจ้าปีศาจแดงน่าจะอีกสักพักเลย แล้วก็ไอ้เจ้า ปีศาจที่หน้าตาไม่น่าคบนี้ด้วยนะ ก็ขอจบก่อนแล้วกัน part หน้าเราจะได้สู้กับเจ้าปีศาจแดงจริงๆแล้วล่ะ ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันทุกวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์เลยนะ สำหรับวันนี้ ก็ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยได้ในเรื่องเลยนะ จริงๆนะเนี่ย เออไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยว part หน้าเราจะได้สู้ปีศาจแดงแล้วจริงๆแล้วสัญญา บ๊ายบาย